โอเค
อ๋อ แล้วไปแล้ว ความเป็นจริงหลบมันไม่ได้นะเละเลยอะ
ใช่
แล้วถ้ามีแรงกว่านี้ความเป็นจริงอะ
โอ้โห
โอ้บานนี่
มาเลย
เที่ยวกระสุนมาเยอะอะ
มาทำอะไรกันในห้องน้ำเนี่ย
<laughs> เที่ยวกระสุนมาเยอะอะ
เฮ้ยต้องหลับไปแม่โอ้
เกมไม่ตายสักที
อย่าลุกขึ้นมา แหน่ แกล้งตายเหรอ
เจ๊ เนียนเนียนเลยสัส ผู้หญิงข้างหน้าพี่อะ
นี่ไง
มันไงว่าแล้วเดี๋ยวเดินเข้าไป
อืมยังอีก มาเลย
เฮ้ย จังวะ
เฮ้ย
เฮ้ย บนบนบนเถอะ ปั๊ม โอ้ยตัวขวา
โหถ้าไม่มีปืนกระสุนไม่มีวันหมดนี่ทำไงเนี่ย มาเพิ่มอีก
ตัวดิ ปืนด้านแล้วเมื่อกี้
เรียงหน้ากันเข้ามาขอลายเซ็นเลยเมื่อกี้เมื่อกี้ภาวะภูมิ
<laughs> เสียงใครวิ่งมาวะ กูเริ่มหลอนแล้วตอนเนี้ย <laughs> กล่องอะไรอ่ะเอ้ยเอ้ย อ่าทัน เราเลยพกด้วย จะตายง่ายป่ะเหรอพี่ให้ยิงมันอ่ะ ปืนกล
ยิงสิ แหน่แหน่กำลังรออยู่เลย
เออ
โอ๊ย
ตายยังไม่ตาย จำไว้ก่อนจำไว้ก่อนจำไว้ก่อน เตรียมความพร้อมไว้ก่อน
หันหน้ามา
บอกว่า ตาย
ตาย
เฮ้ยยัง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  ร้อย ชัวร์ชัวร์นี่ชัวร์ละ ตายแล้วพี่ <laughs> เราชัวร์ขนาดนั้นเลยอะ
แน่นะ โอเค
<laughs> แต่ปัญหาคนบอกกูตายแล้วพอเถอะ
โอเค เชื่อละเชื่อละเชื่อละ
<laughs> มันเป็นวิญญาณมันเขาบอกพอเถอะกูตายแล้ว
กูตายนานแล้ว คนพูดอย่างเงี้ยกูตายนานแล้ว
<laughs> สิ่งนี้ต้องระวังเลยไม่
กินชาเย็นต่อละ
Doctor Bard.
ดอกเตอร์บาร์ว่าไง
Oh, thank God.
ขอบคุณพระเจ้า
อ๋อจริงอะ
Oh, how long I've been trying to reach somebody.
รู้ไหมว่า ฉันอะ
Don't worry, we're gonna get you out of there.
รอ ใครบางคนมาช่วยนานแค่ไหนเนี่ย
Just tell me where you are.
โอเคบอกมา ว่าอยู่ไหน
I'm trapped in a goddamn hospital surrounded by every kind of abomination.
ฉันติดอยู่ ที่โรงพยาบาล ถูก รายล้อมไปด้วยไอ้ พวกนั้นอะ
Look, just send in STARS. They're gonna know what to do.
ฉันขอให้หน่วยสตาร์มาช่วยแต่ว่า เขาทำอะไรไม่ได้
No, negative.
ไม่มีแล้ว
R P D's overrun too. Then figure it out!
ตำสถานี ตำรวจ อาร์ พีดี ก็เรียบร้อยเหมือนกัน งั้นก็หา ทางซะสิ
Umbrella's gone crazy. They're killing all the researchers.
อัมเบรล่าแม่งชิบหายหมดแล้วมันไล่ ฆ่าทุกคนเลยมันบ้าหมด
I am the only one who knows how to make the vaccine to stop the zombies.
แล้ว ฉันจะหาทาง เอาวัคซีนมาห
So you can either sit there with your dick in your hand or send, send somebody who's capable of getting me the hell out of here.
ยุดพวกซอมบี้ หาคนที่เป็นมืออาชีพมาช่วยกูเดี๋ยวนี้เลย
I like him already.
และไอ้ที่หัวโล้นที่ เพิ่งมาตอนจบ
Yeah, you would.
เออ
ตอนที่พี่ฆ่าซอมบี้หมดแล้วโอ้โหตั้ง
What he said.
นานต้องมาช่วยกันไอ้เหี้ย
We can't turn him over to the company. That's not our call to make.
มันก็ช่วยนะ ช่วยดูกล้อง
That's Mihail's call.
เออ
ช่วยดูกล้อง
ไอ้
I'm gonna check the computer,
ไอ้
บอกว่าเรา
see if I can
สัส
อยู่ไหน
trace the doc's location.
แล้วก็ออฟฟิศอยู่ไหนแค่นั้นแหละ
เออประโยชน์มากเลย
This'll take some time.
ได้ปะเนี่ย
Look around, see if you can find anything useful.
หยิบไปทิ้งได้ปะเนี่ย
ชักปืนในนี้ยังไม่ได้ด้วยซ้ำอะ
เออต่อทีนะ
Is that Jill in the front row?
นั่นจิวอยู่ไหนแถวหน้าเลยเนี่ยใช่จิวเคยเป็นสมาชิกหน่วยสตาร์เป็นระดับหัวกะทิเลยนางเก่งถึงได้เข้าหน่วยนี้ได้
เอาหัวกะทิผมหัวด็อกเตอร์
งอ
เออ
โคตรเท่เลย
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
เอ้า
กระสุนอีกแล้ว
ใช้ไม่ได้ละก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยถ้าเปิดมาเจอของว่างนี่จะโกรธมากอะโกรธกว่ากระสุนปืนอีกตรงนี้ไม่มียานี่ไงแต่ว่าเรามีแล้วอะมีกล่องว่าเอ้ยมีนี่ไงเอาเข้าไปเอาเข้าไปแล้วก็เก็บยาเข้ากระเป๋าด้วยลีออนมาไม่ต้องใช้เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเราพกไปแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวมันจะเกะกะช่อง
เออ
Yeah, what's up?
ไง
โยซับ
What's up
Derailed?
<laughs>
ฮะ
Is anyone hurt?
รถไฟตกรางเหรอแล้วใครบาดเจ็บบ้าง
Jill? Ah, shit.
ผู้หญิงอะไรแฟนมึงอะเจ็บ <laughs> กูสัตว์
จิวเหรอ ใช่
What?
ฮะ
แฟนฮะ
Jill! Jill, what happened?
นั่นไงกูว่าละ
จิวเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Jill, come in!
จิวตอบด้วย
T, I gotta go.
ทีฉันต้องไปละ
Do what you got.
ดีดีดีเป็นห่วงสาวเป็นห่วงสาว
Take care of Bard.
ห่วงห่วงแหละห่วงแหละถ้าไม่รักก็ไม่ห่วงหรอกแหมเมื่อกี้พูดจีบซะขนาดนั้นนะ
<laughs> ใช่ เออ
ฉันจะไม่ยอมให้เธออยู่เดียวดายอยู่บนโลกอันเยือกเย็นนี้หรอกนี่โคตรพระเอกเลย
ตัดมาที่จิว โหยังรอดอยู่อีก
ก่อนหน้านั้นไม่กี่นาที
เออ
โอ้โหรอดได้ไงวะเนี่ย แล้วคนอื่นตายหมดยก ยกขบวนยกเว้นเรา
แหละ อย่างว่าแหละ skill นางเอก
ใช่
พี่เอกก็กำลังมาด้วย ไอพี่เล่นจิวแล้วเห็นไหม
จิวก็ดีนะเพราะของพร้อมกว่า
เดี๋ยวดูปืนด้วยนะ
ถึงแม้จะไม่มีใช่
ปืนระเบิดนั่นน่ะ
ไม่มีปืนกล โหแต่ยาอะไรก็พร้อมอะ เราเล่นจิวถนัดกว่า คาร์ลอสนะคาร์ลอสมัน คือแบบเวลามันแบบมัน dash อะแบบเนี้ย มัน dash ได้นิดเดียวคาร์ลอสอะมันไม่เหมือนจิว จิวคือจิวมันจะพุ่งไปไกลกว่ามันจะหลบคนดีกว่า
เออ โอ้ จะดูปืนดิล้างล้างฝูงซอมบี้ได้เลยน่ะ ปืนภายหลังมันนะ
Come in.
ลูกซองไว้ดีกว่ามั้ง ลูกซองระยะใกล้ได้ได้เปรียบนะ
I guess I'm out of range.
เผาเต็มอ่ะ
น่าจะ ไม่ได้เข้าข่ายสัญญา
บางวันอะ
แป๊บนึง
เยอะจังอะ ระเบิด แล้ว
อ๋ออ้าวมันไม่ใช่ไอไออันเดียวกันเหรอ อ๋อ โอเคแล้ว ยา เอ๊ะต้องเอาอันนี้เข้าเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันมันผสมอะไรมันได้อะไรวะเนี่ย ลืม มันจะมีไอ้ message ไอ้ที่มันบอกอยู่อะ หายไปไหนแล้วอะไอ้ที่มันจะบอกว่ามันไอ้เนี่ยผสมดินปืน ผสมขวดใหญ่กับขวดเล็กมันจะได้กระสุนอะไรแบบเนี้ยที่มันจะแตกต่างกันอะ ไม่บอกอะเหรอ มันต้องมีดิ จำได้ว่ามันมีอยู่แถวเนี้ย Explosive B น่าจะได้ระเบิดมากกว่า <laughs> นี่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 ปืนพก
ผมกลัว
พกแต่งเต็ม หกสิบนัดอะ
มันมีพวกกระสุนจำกัดแล้วอะเด็ก
อ่ะ ใช่มัน แต่อันนี้มันจะจำกัด ข้อเสียมันอะ ลองมาใช้ก่อนแป๊บหนึ่งก็ได้ เผื่อเผื่อมันจะ work สอง อันนี้เลขสามแล้วกัน กระสุนระเบิดนี่ก็จำเป็นนะเนี่ย วิ่งเร็วมากเลยอะจิว
ใช่
เคลื่อนที่ไวอะ
เดี๋ยว เราให้เขาแก้ไฟล์เลยน่าจะวิ่งไวกว่านี้นะ
แก้ไฟ
แก้ไฟล์วิ่งไวไง ไงตัวไหนก่อนขวาก่อนมั้งขวามาสุดแล้วนะมาไกลแล้วนะ นั่นแหละล้างเผ่าพันธุ์เลยเลยโอ้โห ทีเดียวพอที่นอนนิ่งเลยน่ะตัวตัวใหญ่น่ะ
มันแกล้งตายหรือเปล่ามันแกล้งตายหรือเปล่ามันเห็นว่าเรามีลูกระเบิดแบบกูไม่ลุกแล้ว
แล้วลูกเดียวพอ อ่า เออเดี๋ยวกูตายต่อ เฮ้ย โอ้ ซองลูกซอง
จบ
โอ้ เดี๋ยวไปยิงบอสเดี๋ยวนะ
เออใช่ ลงมาทำอะไรนะ
บอสนะอย่าลืม เออ ลูกซองพอแล้วยางกันน่ะ ซองก็เหลือแล้ว
เออลืมอ่ะ เดี๋ยวเราจะต้องเจอบอสนี่หว่า
เฮ้ย หลังพี่อ่ะ
Still alive.
ไอ้เจ้านี่มันยังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ย
ใครว่าเจ้านี่ใครเนี่ย เจ้านี่เดี๋ยว
ก็แบบ ไอ้ตัวที่เราเห็นในรางรถไฟไง
อ๋อ โหเมืองอย่างใหญ่แต่ล้างเลยนะ
Raccoon City ไง ถ้าใครที่เล่น Resident Evil เขาจะรู้ดี
ทืบ
เนาะ โอ้โหแม่งเอ้ย แล้วกูเอาพลิกโอ้โหกูเอาพลิกล็อกมาทำไมเนี่ย กูจะเอาไปขายอะไรก่อนฮัลโหล ลืมอ่ะไม่ได้เล่นนานอ่ะ
ไม่ได้อะ
ใช่ เป็นยาด้วยนะ
เฮ้ย
อ้าว
มาแล้ว
อะไรอ่ะ
ตัวเนี่ยที่พี่ระเบิดใส่มันเอ้ยที่นั่นระเบิดตัวเองตายอ่ะ
Bitch cakes.
ลาดบอสลาดบอส
ไอ้เจ้านี่มันคงจะว่ายน้ำไม่เป็น
Carlos, respond.
คาร่าตอบด้วยไง
We didn't make it. The train derailed.
เราทำ ไม่ได้ รางรถไฟตกรางอะ
No, everybody's dead.
ใครเป็นยังไงบ้าง
Mikhail,
ทุกคนตายมิคาเอลทุกคนเลย
everyone.
บ้าละ
Nikolai left us to die.
นิโคลายปล่อยให้เราตายอะ อะไรนะ
What the fuck?
อะไรวะนั่นน่ะ ก็มันไง
เออ
โอ้โห ใครทำให้มันกลายร่างแล้วเนี่ยจิ๋วตอบด้วย กูพยายามตอบมึงอยู่แต่กูตอบไม่ได้
ต่อพ่อเถอะกูวิ่งอยู่ ปืนใหญ่ปืนใหญ่ปืนบอมเนี่ยเหมาะแล้วตอนนั้น
เขาบอกว่า เออใช่ต้องต้องใช้ละปืนระเบิด เขาบอกว่าไอ้ร่างเนี้ยมันเป็นร่างสามเลยนะคือเกมมัน
เออ
skip อ่ะ เพราะว่าร่างสองมันจะเป็นถอดเสื้อ มัน skip เป็นร่างสามเลยใช่
อ๋อ
ร่างสองมันจะอยู่ในภาคต้นตำรับอันนี้มันเป็นภาครีเมคไง
เออ
อันนี้คือร่างสามมาแล้ว
แต่แต่เท่นะ
ใช่ แต่เขาบอกว่าร่างสองมันเท่กว่าแล้วก็ คือร่างสองมันจะบ้ามันจะแบบวิ่งใส่เราอย่างเดียวเลยอะคือมันจะไม่เดิน
เออ ไม่เคยเห็นร่างสองอันนี้เพิ่งเห็นร่างสามไปแล้ว นี่แหละจำเป็นแล้วลูกซองกับปืนต้องคู่กันเลยบอกเลยระยะเวลาเงี้ย ผมมันยืนนิ่งให้ยิงเลยอ่ะ
แพ้ไฟหรือเปล่าพ่อหนุ่ม reload สิ reload reload เร็วเร็วเร็ว
ตายแล้ว ตอง
มันจะวิ่งมามันจะวิ่งมา
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ๊ย เจ็บตัว
มัน เอามันตาบอดเหรอ
ไม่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 
มันวิ่งม่วงฮะ วิ่ง เห็นปะ โอ้โป้ง
กระสุนไม่มี
สอง สองดูเบาไปเลย
แล้วก็จะกระโดดไปหามันทำไมเนี่ย
วันนี้ผมรู้สึกเหมือนสตันมันเดียวเลยคุณบอมอะสตันให้มันมา
มันมีกระสุนให้เก็บเพิ่ม
หลบได้หลบได้ คุณพี่อะไรวะนะ
เยี่ยม นี่แหละที่ต้องการ
โป้ง
โอ้โห
โป้งคืออะไรอ่ะ
อ๋อมันเป็น มันมันเป็นกระสุนไอ้นี่ เป็นเป็นกับดักอะไรเงี้ยเป็นแถบ
เออ
อย่างเงี้ย ถ้ามันวิ่งเข้ามาก็บึ้ม
เออว่าหมอหมอไปสตันอยู่อะเนี่ย
เรียบร้อย
อยู่เวลา
โอ้โหเชี่ยเลยไอ้เชี่ยเนี่ยมันโคตรจะเกะกะเลยอ่ะ โอ้โหลบก็ไม่ได้ เอาไงกับมันดีอ่ะถ้าลบอย่างอื่นมันก็ลบไม่ได้อะ
ว่า แล้ว ตายยากเลยนะไอ้เหี้ยประเด็น เฮ้ยหลบผิวจังวะ
ต้องมี combat skill ไงมันก็เลยหลบได้
ลบ
โอ๊ย
เออ เฮ้ย เฮ้ยยิง ตายยากไปนะไอ้สัตว์
ต้องหลบเรื่อยๆแล้วก็ยิง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหกินปลาโคตรเหม็น
มันจะทำอะไรเนี่ย
ปลาโคตรเหม็น
เออ
บอมแล้วมั้งผมว่า เจ็ดเดเออ
ลบทิ้งไปเลย
เสียงปืนมาจากไหนวะ อะไรของมันวะนะเอ้า วิ่งไปทั่วแล้วไอ้เหี้ยนี่เหงาไง อย่างมันวะ ต้องการอะไรเนี่ย
มันจะอยากให้เรา ไม่อยากวิ่งเล่นกับเราเปล่า
เออก็ดีไง
จะฆ่าแก
ตามมัน ตามมันทีนึงไฟไหม้ไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้วกดแผลไฟ ทีนึง สองที โอ้โหกดโคตรผิวเลยสัตว์เรียบร้อย เฮ้ย ไม่ตายอีกเหรอ โอ้จะโลซะด้วย ไปแล้วไปหาน้ำแล้วเฮีย อย่างอะไรของมันวะเนี่ย
เฮ้ยแต่เมาส์มันมันเร็วดีนะ น่าใช้
เออ
ถ้าเกิดว่าใช้ driver เมาส์ของ Resident Evil สามอะ ได้อะ ไอ้นี่มันตามมันตามได้อะเมาส์เกมเนี้ยที่เราเซตเอาไว้อะ
เออ
ไอ้นี่มันวิ่งเร็วอะตามได้ง่ายมากอะเออเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ driver ของเกมนี้ละ
You're about to take a nasty fall.
เออ แล้วเวลาโยกอะ <laughs> เราใช้คีย์บอร์ดเวลาโยกเป็นไงวะเนี่ย
ใช้ของ Logitech อะ
เฮ้ยพี่วะ โอ้ยหลบทัน
เออหลบหลบทันได้ไงเนี่ย
โอ้สตันไว้แล้วหนีชักแม็กรอเอาแม็กหมดดิ
กระสุนหมดทุกอย่างเลย
อ้าวสวยแล้วทีเนี้ย
โอ้ย โอ้โห
โอ้ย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 หน้าขมำ โอ้ตายยากจังวะ ลบ
เอาไปไหนกัน เอา
โอ้โหโมโหละโมโหมันโมโหละ
I need to stop it in its tracks.
ฉันจะต้องหยุดมันหยุดด้วยอะไรอ่ะฉันไม่มีปืนอะไรไปหยุดมันแล้วฟิว โอ้โห
มืด
ไม่ทันเหรอเนี่ย คนมันเข้ามาใกล้มาก
พันยาร้อน <laughs> โคตรชิลเลยพันยาร้อนนะ
โอ๊ยโอ้โห
อุ้ยอะไรอ่ะ
หลบได้ไงเนี่ย
เออ
ปั๊มยาสู้ โอ๊ยเชี่ย reload อยู่
ลบ โอ้ไม่ตายสักทีวะ
โอ๊ย
<laughs> ใจเย็น ลบ ต่อยแกวิ่งเงี้ย ในเวลาเราวะเนี่ยเนี่ย
It's too hard to hit while it's moving.
อะไรอะ
มันมีอะไร ให้เก็บอีกไหมเนี่ยอ๋อนี่ไง โอ้โห กระสุนมาโปรด ที่ไหนอะ โอ้โห
หลัง
แม่งโดดมาแล้ว หลบ
ตันไว้สตันไว้
กระสุนช็อตกันหมดแล้ว
ต่อให้โดนแรงแค่ไหนบวกเมเล่ก็ไม่หลุด <laughs> ดูหัวใช่ไหม
นั่นน่ะสิ
ชีวิตจริงบวกเมเล่ฟิลแล้วเนี่ย ลมโคตรแรงเลย ตายว่ะ
ฉันจะตายก่อนนะ
กระสุน กระสุนหมดนี่ซวยนะเราไม่มีอะไรเล่นกับมันแล้วทีเนี้ยนอกจากหมัดเปล่า
ใช่
มีของให้เก็บแล้วเหรอ
Stop it in its tracks.
อ๋อเนี่ยเหรอทักมันบอกว่าทักรถบรรทุก มีอะไร
ตายหมดเลยนะสุดท้ายอ่ะ
Let's do
กระสุนหมดแล้วนะเนี่ย
เออ เรียบร้อย
เหลือนัดสุดท้าย
สุดท้ายมันยิงไปสามนัดแล้วอะเพิ่มมาจากไหนเนี่ยคัตซีน
เออค่ะซีน
<laughs>
Carlos, you still there?
คาร์ลอสได้ยินปะเนี่ย
You're gonna crap out on me now?
โอ้สัญญาณกากอะไรตอนนี้เนี่ย ดูดิไม่มีอะไรเหลือแล้วเนี่ยปืนพกเหลือนัดสุดท้ายเนี่ย
เออ
ข้ามเลยเขาบอกคนล้มอย่าข้าม
พี่นี่ฆ่าหมด
ข้ามเลย ไม่ข้ามได้ไงเหรอตัวขนาดนี้
<laughs> โอ้ยอะไรเอ้า
เอาไม่ตกไง
โอ้โหแยกตาย
เฮ้ยไม่มีกระสุนสู้แล้ว
พอพอพอคุยสู้แล้ว
ข้างบน
อ๋อมึงจะเล็กไม่สับทับปีศาจนั่นไงกูว่าแล้วเขาฉลาดเลย
ใช่
ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว โอ้ย
แขนโล่งมาเลยเนี่ยเออ
รอดไง วิ
โอ้โห
ดึงหนามด้วย นี่โคตรโกงเลย
เออ
ยาพิษอีกดูทรงเรียบร้อย
เอาจิวติดพิษอีก ไอ้นี่
เจนี่โอ้ย ทำไมไม่ฆ่ามันทิ้งวะ
น่าสนใจ คุณ ช่วยงานผมได้เยอะเลยนะเนี่ยคุณวาเลนไทน์
โอ้ยยิ้ม
โอ้โห
ร้อยตาย เยอะเลยเผลอๆนะ
น่าจะโดนพิษอ่ะ
เออยาพิษ
พิษน่าจะหนักด้วยนะเนี่ย